จ๊ะเอ๋ชาวเพจ สวัสดีแฟนคลับในแฟนเพจนะคะ วันนี้ วันที่2แล้วมาเปลี่ยนบรรยากาศชิลๆนะคะ นี่เปลี่ยนที่ ไม่รู้สัญญาณดีไหมเนี่ย อันนี้ใช้ Wi-Fi ของทางโรงแรมที่พักนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศวันที่2เปลี่ยนโรงแรม เปลี่ยนที่พัก ยังอยู่ที่เกาะกูดนะคะ จังหวัดตราด เดี๋ยวกลับพรุ่งนี้นะคะทักทายทุกคนด้วยนะคะมีใครกำลังรับชมบ้างเนี่ย เอาที่เห็นนะ ถ้าใครไม่เห็นคอมเมนต์ใครอย่าน้อยใจนะคะ บางทีมันไม่เห็นจริง คุณคูเปอร์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพิเชษชัย สวัสดีนะคะ คุณก๊อฟสวัสดีค่ะ คุณอำนวยสวัสดีนะคะ คุณพงศธรสวัสดีค่ะ คุณสุวสันต์สวัสดีนะคะ คุณเควิน สวัสดีค่ะ คุณพัทรพรสวัสดีนะคะ คุณแชทนี้สีชมพูสวัสดีนะคะ Hi everyone นะคะ คุณปังปังสวัสดีนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ ที่เชอมาเปลี่ยนบรรยากาศพักผ่อนที่เกาะกูดค่ะไม่เคยมาก่อนเลยเมื่อวานก็ประทับใจมาก วันนี้นะคะ มา2วันเปลี่ยนที่เปลี่ยนโซนในการพักบ้าง วันนี้เชออยู่ที่เกาะกูด Paradise Beach นะคะ เกาะกูด Paradise Beach นะคะ ก็อยู่ห้อง Beachfront เลยก็คือหน้าหาดเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่าที่นี่เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ดูเอาสบายใจไม่มีสาระอะไรนะคะ ดูเพลินๆไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามันมีข่าวคราวความเครียดเยอะเชอเองก็เครียดจากข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องของคุณแตงโมนะคะ เราก็รู้สึกหดหู่ใจแล้วก็นะ ก็รู้สึกหดหู่แหละ แล้วก็อีกอย่างที่หดหู่ใจมากๆเลยก็คือข่าวกัน ที่เสี่ยหมีจะต้องขายเชลซีนะคะ เพราะฉะนั้น save อะไรก็ตามที save ใครก็ตามทีสิ่งสำคัญ save ใจตัวเองด้วยค่ะ ช่วงไหนที่รู้สึกว่าหดหู่เครียดไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะทนฝืนเครียดหรือว่าจมอยู่กับความเครียดต่อไปมันมีความเสี่ยงต่อสุขภาพจิตนะคะ สุขภาพจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหาอะไรที่มันผ่อนคลาย ถ้าสมมติอยู่บ้านดู YouTube อะไรฟังเพลงดูหนังที่มันผ่อนคลายตัวเองนะคะ ที่ไม่ต้องคิดมาก หรือนะคะ มาออกมาเปลี่ยนบรรยากาศพักผ่อนนะคะ ซึ่งช่วงนี้โอเคโควิดใช่ไหมเราก็ต้องถ้าสมมติเราอยากออกมาพักผ่อนแล้วก็ต้องรักษามาตรการด้วยนะคะอันนี้ก็ทำตามมาตรการทุกอย่างนะคะ แล้วก็วันนี้ที่มาอยู่ที่ เกาะกูด Paradise Beach Resort ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวเชอจะพาเดินดูก่อนที่จะเดินดูตัวฉันจะ วันนี้มาในชุดสีแดงซะหน่อยแต่ไม่ได้เปลี่ยนใจว่าจะเชียร์ทีมอื่นที่ไม่ใช่เชลซีนะคะสีแดงนี่ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะอยู่แบบนี้ตอนที่เราอยู่ ทะเลหรือว่าสระว่ายน้ำดีกว่า ตอนนี้ผูกผ้าล่างเอาไว้ก่อนเพราะว่าด้านหลังก็คือจะเว้าสูงมาก ขออนุญาต พันผ้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะตกใจ ค่อยไปเอาผ้าออกตรงสระว่ายน้ำหรือทะเลดีกว่า เดี๋ยวชาวบ้านชาวเมืองเขาจะ ตกใจแตกตื่นเอานะคะ สวยจังขอบคุณค่ะแก้เครียดแก้เครียดมาดูบรรยากาศเผื่อใครอยากจะมาพักเกาะกูดเมื่อวานเชิญรีวิวทูลานี่ไปแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวเกาะกูดพาราไดซ์บีชค่ะ มา พร้อมแล้วเดินไปกับเชอเลยดีกว่า กินน้ำก่อนอันนี้ <laughs> ไม่ได้ได้สปอนเซอร์อันนี้ของโรงแรม เครียดเชลซีเกือบไม่รอดโอ้โหเครียดเหมือนกัน ดีนะ เตะตอนที่ฉันจะขับมาเกาะกูดพอดี ได้มาคลายเครียด เขาบอกว่าถ้าความรักไม่ดีให้ทิ้งรักลงแม่น้ำ อันนี้ <laughs> ทีมเล่นไม่ดี ทิ้งความเซ็งลงทะเลดีกว่านะคะ นี่ค่ะนี่เลยนะคะเกาะกูดพาราไดซ์บีชถ้าเรามาพักที่โซน beachfront นะคะ เป็นวิลล่า beachfront เนี่ยนะก็จะเป็นบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยเป็นหลังๆแบบนี้แล้วก็อยู่หน้าชายหาดเลยค่ะ เดี๋ยวต้องนะเดินเดินเหมือนแบบ เหมือนถ่ายแบบแต่จริงๆไลฟ์สดอยู่ แน่ ชิลๆ กับบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็น เนี่ยบ้านพักนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ตกแต่ง สไตล์แบบนี้เลยนะคะ ที่นี่จะบอกว่า กว้างมากเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวมันจะแออัดหรือเปล่าเชื่อว่าพื้นที่มันค่อนข้างกว้างแบบมากมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่า สระว่ายน้ำเขาเป็นยังไง ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เช่นเดียวกัน นะคะที่นี่จะมีสระว่ายน้ำจะมีฟิตเนสด้วยแต่เชอคงไม่เข้าไปฟิตเนส วันนี้เชอจะกินอาหารทะเลนะคะเขาจะมีโซนของ นั่งทานอาหารด้วยนะคะ อยู่ติดชายหาดเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเชอจะให้ดูนะ แอบขึ้นไป นี่มาถึงโซนของสระว่ายน้ำกันแล้ว นี่ อุ๊ย สัญญาณไม่ดี สัญญาณ นี่ สระว่ายน้ำที่นี่ เป็นสีส้มค่ะ เห็นไหม แดงได้ใจจริงๆ แต่ว่าใจเชอยังรักเชลซีนะคะ ใจเชอยังเป็นสีน้ำเงิน แต่หลายคนอาจจะเบื่อ <laughs> สีน้ำเงินเชอแล้ว ใส่สีแดงบ้าง ถ้าแดงเราต้องแดงให้หมดนะคะ สวยนี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สระว่ายน้ำของที่นี่เป็นสีส้มเลย นี่ ไหมแต่ตอนนี้มันร้อนอะ เดี๋ยวเย็นๆเชอค่อยมาลง
ตกใจอยู่ในเพจอยู่อะ
อ๋อค่ะอูเจอ FC เดี๋ยวสัญญาเน็ตไม่ค่อยดี เดี๋ยวเชอเปลี่ยนไม่ใช้ Wi-Fi ดีกว่า ลงทะเลนะคะ นัดต่อไปเชลซีเจอกับใครหมายถึงว่า FA Cup หรือ Premier League หรือ Champions League ค่ะ หลายอันแล้วเกิน สัญญาณมีปัญหากระตุกกระตุกนิดนึงนะคะ อยู่บนเกาะ เดี๋ยวพาไปดูทะเลต่อนะคะ
อาจารย์ไป
อ๋อค่ะ
ขอถ่ายรูปคู่หนึ่งรูปให้พี่
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาไลฟ์สดไว้ตรงนี้นะคะ เจอ FC แล้วเขาถ่ายรูปกันค่ะ
อย่างเงี้ยไง
ค่ะ ได้ค่ะ
หนึ่งสอง ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาสวยเหมือนเดิมเนาะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
<laughs> ดูตลอดแฟนเชลซีเลย
อ๋อค่ะ ตอนนี้ก็งืดๆนิดนึง
แล้วอีกรูปหนึ่ง
ได้ค่ะ
โอเคครับ หนึ่ง หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เจอแฟนคลับนะแฟนเชลซีมีทั่วโลกค่ะ นี่นะคะในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ นี่ เสร็จแล้วแล้วก็ ส่วนของร้านอาหารแต่ว่าคนเขานั่งทานข้าวอยู่ เดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิทานข้าว เดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิทานข้าวนะคะ พี่ไม่อยากให้ใครมาซื้อเชลซีเลยค่ะ เราไปดูทะเลกันดีกว่า อย่าเพิ่งถามพี่เรื่องนี้ พี่สะเทือนใจค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะที่เกาะกูดพาราไดซ์บีชนะคะ ก็จะคนละสไตล์กับทูลานี่ แล้วก็อยู่ในหาดที่คนละโซนกันนะ อยู่ในหาดคนละโซนกัน ตรงนี้ค่ะ จะเป็นหาดยาวเลย จะเป็นหาดยาว นี่ดู จะเป็นหาดยาวไปนู่นเลยนะคะ หน้าหาดจะยาว ด้านนู้นก็จะมีแบบเป็นสะพานไม้แล้วก็มีหินนะคะ อันนี้คือเป็นหน้าชวนหน้าห้องพักเชอ ก็จะมีแบบ เป็น เหมือนแบบ ขึ้นเรือได้เทียบท่าเรือ อย่างนี้นะคะ นี่ ก็อีก feel หนึ่งแต่ ตอนนี้แดดระอุมาก สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่สัญญาณเน็ตก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ แต่เป็นเพราะอยู่บนเกาะแหละ แป๊บนึง โอ้ยหัวยุ่งนิดนึง เป็นแฟนเชลซีใส่สีแดงได้ยังไง ใส่สีอื่นบ้างเพราะว่าไม่ว่าเชอจะใส่ชุดสีอะไร นะคะ แขนของเชอก็มีรอยสักเชลซีอยู่แล้วนะคะ หัวยุ่งเลย ขออนุญาตใส่แว่นตานะ มันร้อน ตาหยีหมด ใส่สีแดงเขาถามใส่สีแดงจะมาเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วใช่ไหมสีแดงมันไม่มีแค่ลิเวอร์พูลไหม มันมีทีม อีกทีมเขาก็แดง แดงดำก็มีอาร์เซนอลก็แดงขาว นะคะ นี่ พูดอะไรให้เกียรตินี่นะคะ พูดอะไรให้เกียรติรอยสักอันนี้ด้วยถึงมันจะซีดไปนิดนึง แท็กพรันยูตามไปเติมรอยสักอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะ เดินเล่นทะเลกันดีกว่า แต่ยังลงไม่ไหวอะเชื่อว่า ตอนนี้ยังลงไม่ไหว ฟ้าบ ฟ้าบ เอา ตอนนี้เธอยังลงไม่ไหวมันร้อน เกป้ายิงจุดโทษไปไหน ตอนนี้ ทางองค์การนาซานะคะก็ได้ไปเก็บกู้ ฟุตบอลนะคะที่ดาวอังคารได้แล้วเพราะว่าเกป้าได้ยิงจุดโทษแล้วก็ ไปตกที่ดาวอังคารเลยนะคะ พี่เชอรี่ชุดนี้สวยมาก มันก็ไม่สวยเท่าใส่สีแดงเอ้ย <laughs> ใส่สีแดงมันก็ไม่สวยเท่าใส่สีน้ำเงินหรอกค่ะบอกเลย เนาะ ใส่สีแดงมันไม่สวยเท่าใส่สีน้ำเงินหรอก ยังไงสีน้ำเงินก็ยืนหนึ่ง ชุดนี้สวยเหรอ บ้า บ้าบอ อะไรจะมาใส่สีแดงแล้วสวยกว่าสีน้ำเงินมันเป็นไปไม่ได้ นะคะ ทีมเชลซีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ไม่ว่าจะยังไงค่ะ นักเตะจะเปลี่ยนแปลงผู้จัดการจะเปลี่ยนไป เจ้าของทีมจะเปลี่ยนไปไหน หัวใจคนเชียร์ ได้ยินเสียงไหมใจของคนเชียร์ก็ยังรักเชลซีเสมอค่ะ เชียร์ต่อไปค่ะ เชียร์จนวันตายค่ะ ไปดูทะเลกันดีกว่านะ <laughs> อะไรคะมองอะไรคะ เออไปดูทะเลกันดีกว่า ก็บอกแล้วว่าเกาะกูดต้องลุกเป็นไฟ คือเป็นฟืนเป็นไฟ นี่เลยค่ะนะคะ อันนี้ ด้านหลังเราก็จะเห็น เป็นท่าเรือด้วยนะคะน้ำใสมาก น้ำใสมากนะคะ แต่เชอจะพาทุกคนไปโซนที่เชอ ดูว่าเชอจะชอบดีกว่าเชอจะชอบแบบอันนี้จะเป็นหาดทรายหาดทรายแบบค่อนข้างยาว เชอจะชอบแบบตรงที่มีหิน นะด้านนู้นเนี่ยจะมีหินด้วย แต่ว่ารูปเนี่ยยังไม่ได้ ลง เป็นเซตเลย เพราะว่ายังไม่ได้เลือกเลย เป็นแสนรูป ค่ะซึ่งทะเลจะอยู่หน้าหาดหน้าโรงแรมก็คือจะติด หาดแบบนี้เลย ถ้านอนก็จะได้ยินเสียงคลื่น ชัดเจน คืนนี้เชอก็จะนอนฟังเสียงคลื่นอีกคืนหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแฟนคลับทุกคนนะคะ เดินมากับเชอก่อน สัญญาณไม่ดี sorry บนเกาะอยู่บนแก่ง นี่ ว้าย ได้ยินเสียงคลื่นไหม ปั๊บ นี่เธอชอบแบบนี้มากกว่าแบบมีต้นไม้มีโขดหินแต่อันนี้หินไปไหนวะ หาหินไม่เจอ ตรงด้านนู้นเหมือนเป็นแบบ เป็นสะพานไม้ด้วยนะคะ อะไรอ่ะ เกาะกูดใหญ่มากใช่ เกาะกูดใหญ่มาก วิทุกคน ด้านหลังเชอ ต้องนะ ตรงไหนวะ อยู่ไหนอะ เชอบังใช่ไหม มันมีแบบเหมือนเป็นเปลอะเห็นไม้สองอันปะมันเป็นเปลแต่ว่าน้ำมันขึ้นต้องรอน้ำมันลงแล้วก็จะไปลงถ่ายรูปบนเปลได้นะคะ เกาะกูดมันกูดมาก เห็นแล้วใจไม่ดี มาเที่ยวเชียงใหม่ เที่ยวเชียงใหม่จะไปใส่บิกินี่ตอนไหน เที่ยวเชียงใหม่ไปเชียงใหม่มาแล้วค่ะ ช่วง ประมาณเดือนพฤศจิกา เอ้ย กันยาหรือพฤศจิกานี่แหละ เชียงใหม่มาไปมาแล้วนะคะ ไป ไหว้พระ ไม่ต้องระวังแดดเดี๋ยวดำนะคะ ดำแน่นอน ดำแน่นอนเลย โหฉันให้ดูนะ น้ำใสจริงๆค่ะ ฉันอยากให้แฟนคลับเห็น น้ำใสจริงๆเลยนี่เห็นไหม ว้ายไหลจะตกไป น้ำใสมาก อ้าย อ้าย ชุ่มชื่นหัวใจนะ น้ำใสมากเลยค่ะ อ้าย เยี่ยม ไลฟ์นี้ไม่มีสาระนะคะ ผ่อนคลาย ฟังเสียงคลื่น โอ้ ดูบรรยากาศสวยๆนะคะ ที่เมื่อวานกับวันนี้ชอบที่ไหนมากกว่ากันเหรอคะ คนละแบบ คนละสไตล์ ชอบทั้งคู่ เราชอบทะเลอยู่แล้วนะคะ คนละแบบคนละสไตล์ชอบทั้งคู่นะคะ อันนี้ก็จะหาดยาวกว่านะคะ ขอโทษนะคะว่ายน้ำเก่งไหม ว่ายได้ค่ะว่ายได้ว่ายได้ ว่ายได้ว่ายได้ เรียนว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็ก วิกกี้ขอบคุณค่ะ น่าเที่ยวนะ ไปเที่ยวหรือไปทำงานเหรอคะ มีทำงานนิดหน่อยว้าย ทำงานนิดหน่อยแล้วก็ เที่ยว ด้วยนะคะ แดดหุบแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องแดดนะคะ มีแต่คนห่วงเรื่องแดดกัน แดดหุบแล้ว นิดนึง อ้าว โอ้ยโทรศัพท์จะตกลงมาไหม Yes, the water look cool. It's very crystal clear. This is Thailand. ก็คือ มันกูดมาก น่าเล่น น่าเล่นมาก นี่มีชิงช้าตรงนี้ด้วย ขึ้นไปยังไงก่อน ชิงช้าอยู่นั้น ทุกคนคิดว่าเชอจะขึ้นไปได้ไหม ทุกคนคิดว่าเชอขึ้นไปได้ไหม ลองดูนะ ไม่ได้ของ สูงไป มีไว้ทำไมก่อน รับสมัครมือกล้องไหมคะรับสมัครแฟนด้วยนะคะตอนนี้ยังขาด ชีวิตตอนนี้ ไม่ขาดเพื่อนไม่ขาดงาน ไม่ขาดแฟนคลับ ไม่ได้ขาดเงิน ขาดแฟน หรือขาดผัวอย่างเดียวเลยค่ะ ขาดตากล้องกับขาดผัว สองอย่าง สบายดีค่ะสบายดีนะคะให้ดูบรรยากาศชิลๆมันสวยมากจริงๆนะ เชอเป็นคนชอบทะเลชอบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้ำตกเนี่ยเราจะไม่มีที่พักแบบ ที่จะสามารถดูน้ำตกได้เลยแต่ทะเลเนี่ยมันมีที่พักที่มันติดทะเลนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือ เก็บ เดี๋ยว อะไรออกเปล่าอะไรออกเตือนด้วยนะ เดี๋ยวเฟซบินนะคะ ทำไมเชลซีไม่ได้แชมป์ก็คือเกป้ายิงพลาดไงคะก็เลยไม่ได้แชมป์ นี่ เมื่อกี้พูดถึงอะไรล่ะลืมว่าช่างมัน รูปทริปเกาะกูดนี้ตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยวจะลงให้เดี๋ยวไปเลือกรูปก่อนคืนนี้แหละได้เลือกรูปแล้วนะคะ ถ่ายรูปเที่ยวไม่ได้เลือกรูป ถ่ายไว้แล้วค่อยไปเลือกทีหลัง สมัครตากล้องนะคะ สรุปแล้วเนี่ยที่เชอมาเกาะกูดนี่เชอมาเกาะกูดครั้งแรกมา2วันคือเมื่อวานพักที่ทูลานี่รีสอร์ทวันนี้พักที่เกาะกูดพาราไดซ์รีสอร์ทนะคะเชิญแนะนำทั้งสองที่เลยคนละสไตล์กันนะคะถ้าใครชอบแบบหาดยาวอย่างนี้นะคะ เห็นหาดยาวๆนะคะคลื่นแรงๆแบบนี้ก็มาที่เกาะกูดพาราไดซ์นะคะแต่ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวหน่อยนะคะหาดอาจจะไม่ได้ยาวขนาดนี้มีโขดหินให้ปีนป่ายถ่ายรูปเล่นมีมุมถ่ายรูปเยอะก็เป็นทูลานี่อันนี้ก็ พูดกันตรงๆเลยนะคะแต่วันนี้ ก็ happy มากเลยคลื่นแรงแดดดีน้ำใส เดี๋ยวชักเย็นๆเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นนะคะสำหรับ เกาะกูดพาราไดซ์บีชรีสอร์ทค่ะ Are you model? No, not at all. I am just a simple woman เลย ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา เชื่อไหมล่ะผมคนหนึ่งมองไม่เห็น นี่ไงคะทะเล ทะเลอยู่นี่ทำไมมองไม่เห็น ทะเลอยู่นี่ค่ะ ทะเลแสนงาม ถอดแว่นเหรอ ได้แสบตามันก็จะตาหยีไง อ่ะถอดแว่นถอดหมวกอ่ะ แสบตามันก็ตาหยีแล้วเชอแบบ ไม่รู้ว่าด้านไหนมันสว่างหรือเปล่าอ่ะด้านนี้สว่างกว่า ย้ายด้านเพราะว่าเดี๋ยวเชอไม่เห็นกล้อง เนี่ยถอดแว่นก็ได้ แต่แสงมันอะ ตาก็หยี ตาโฟกัสไม่ได้ นะคะ สมัครเป็นตากล้องขับรถนวดสปา และอื่นๆแล้วแต่จะใช้เลี้ยงแมวได้ไหมคะ เลี้ยงแมว เลี้ยงแมวให้หน่อย ใส่เถอะ หยีตามากเลยตอนนี้ อย่างเงี้ยก็จะแบบมองได้แบบ มีหน่อยนะคะ หุ่นแซ่บ ก็ต้องพยายามรักษาหุ่นไว้แหละ อายุก็ปูนนี้แล้วถ้าไม่รักษาหุ่นเดี๋ยวแฟนคลับก็หาย เดี๋ยวก็ไม่รักเชอกัน เราต้องรักษาแบบว่าให้หุ่นให้รูปร่างหน้าตายังพอได้อยู่ ถ้าจะปล่อยตัว ไปเดี๋ยวแฟนคลับก็ไม่รักเชอลืมเชอหมด ใช่ไหม ที่บอกว่าสวยมากนี่เพราะใส่สีแดงปะคะ ยังไงไหนเล่าสิ ว่าใส่สีแดงหรือเปล่าก็เลยบอกว่าสวย ด้านนี้ชัดใช่ปะ How old am I เหรอ 12แล้วกันอายุ12หยุดนับตั้งแต่ตอนนั้นเลย หยุดนับตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศชิลๆสบายๆนี่คือลงเกาะกูดพาราไดซ์บีชแล้วนะคะ ห้องพักอยู่ก็คือติดทะเลเลย เดินออกมาไม่กี่ก้าว ก็ทะเลแล้ว นะคะ ก็ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม เชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะคนเยอะพรุ่งนี้วันเสาร์ ปวดแขน พรุ่งนี้วันเสาร์น่าจะคนเยอะกว่านี้ กลับมานั่งที่เดิมก่อน โอ้เหนื่อย พาเดินแล้วเหนื่อย โอ้ พรุ่งนี้วันเสาร์น่าจะคนเยอะกว่านี้นะคะนี่ก็พอจะมีแบบ คนสำหรับที่เขาแบบมาพักผ่อนกันนั่งทานอาหารอยู่ ก็เลยไม่อยากขึ้นไปรบกวนใคร เดี๋ยวเขาจะทานอาหารไม่ลง เดี๋ยวเขาจะทานอาหารไม่ลง ก็มารีวิวให้ดูเป็นอีก ช้อยสำหรับใครคิดจะมาเกาะกูดนะคะ ทั้งเมื่อวานและวันนี้ดูทะเลฟังเสียงคลื่น ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องเครียดอะไรให้มันสบายใจบ้างรีแลกซ์บ้างนะคะ ร้อนแรงที่สุดในหาด สักพักเดี๋ยวแบบไม่ใช่ เขามาเชิญออกคุณเชอร์ค่ะ ลูกค้าร้องเรียน ลูกค้าท่านอื่นร้องเรียน ไม่มีสมาธิดูทะเล คุณเชอไปพักโซนส่วนตัวดีไหมคะ โอเคค่ะมาทักทายแล้วก็มาแนะนำให้ดูอย่าลืมนะคะแฟนคลับค่ะ ทุกคน save จิตใจตัวเองด้วยหาอะไรผ่อนคลาย ถ้าเชอจะเป็นสิ่งผ่อนคลายให้ทุกคนได้เชอก็ยินดีนะจ๊ะ แล้ว เอาเสื้อเชลซีมาด้วยถ่ายรูปและ พักใจแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวก็เชียร์อยู่แล้วแหละ นะคะ ไปแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เลือกแล้วก็ทยอยลงให้ดูอย่างแน่นอนนะคะสำหรับทริปเกาะกูดลุกเป็นไฟ ใช้คำว่าทริปเกาะกูดลุกเป็นไฟดีกว่า สงสัยจะชอบสีแดงเดี๋ยวถ่ายสีแดงให้ดูเยอะๆก็ได้ โอเค ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วก็ พักผ่อนเล่นทะเลนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย